ข่าวด่วนครับทุกคน 14 เกลี้ยงแผงครับ ในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดเลขที่นั่ง 14 นะครับทุกคนแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะครับที่ช่อง YouTube หลายๆ ช่องเนี่ยติด 14 ในมาแรงครับ โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับ เกลี้ยงแผงไปแล้วนะครับทุกคนเนาะอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็คือได้ตามหาอยู่ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยคือไม่มีเลยครับทุกคนนะพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยจับจองกันไปหมดแล้วใช่ไหมครับ ใครที่ได้ไปแล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยคนละ1คอมเมนต์นะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเรียกได้ว่าโอ้สัปดาห์ที่แล้วเนาะที่น้องเนี่ยไปชี้ทะเบียนรถนะครับ ตอนที่น้องไปทำบุญครับทุกคนเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ถูกอกถูกใจแล้วก็ถูกรางวัลนะครับ ซึ่งก็มีแม่แม่ FC หลายท่านนะครับ ทุกคนก็ เข้ามาเล่าให้อิ่มข่าวกระแสฟังนะครับว่าได้รางวัลเพราะน้องแล้วก็ได้โชคเพราะน้องนั่นเองครับทุกคนบางคนก็หา contact เพื่อที่จะให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยติดต่อแม่หน่อยให้หน่อยนะทุกคนเนาะอย่าง FC อยู่จากญี่ปุ่นนะครับก็ได้มีการทักแชทมาหาอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็ได้พูดคุยกับแม่หน่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าได้รับรางวัลก้อนใหญ่จากน้องนะครับในสัปดาห์ที่แล้ว แต่สัปดาห์นี้ครับทุกคนเนาะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่1แล้วนะครับพรุ่งนี้เป็นวันที่1ตุลาคมครับทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โห หลายคนเนี่ยก็เข้าไปจับจองกันแล้วก็ตีกันไปต่างๆนานาครับทุกคนก็ขอให้ FC แฟนคลับเบาๆกันหน่อยนะครับทุกคนเนาะ เผื่อใจไว้ด้วยนะครับนะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วนะครับว่าหนูเนี่ยไม่ใช่นักใบ้นะครับทุกคนน้องก็ได้พูดกับนักข่าวแต่พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็บอกว่าตัวเลขอยู่รอบตัวน้องนั่นเองครับทุกคนเนาะหลังจากที่น้องได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ได้เลขที่นั่ง 14 เนาะซึ่งน้องก็มีการถ่าย หมายถึงว่ามีช่องหลายช่องเนาะที่ถ่ายแล้วก็เห็นเป็นเลข 14 นะครับทุกคนแล้วก็หลายคนก็มาตีความกันไปต่างๆนานาครับตอนนี้ก็คือไม่ทราบว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีแบบอั้นหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยเรามารอติดตามกันนะครับแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโชคมีดวงกับน้องนะครับซึ่งก็มีคนทักมาหาอุ้มอิ่มข่าวกระแสในช่องเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันที่1หรือวันที่16เนี่ยนะครับทุกคนคนก็จะชอบมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยดวงดีกับอีหลาน้อยอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นเลขหมวกกันน็อกต่างๆตอนนั้นก็คือเป็นเลขสกูตเตอร์ใช่ไหมครับทุกคนที่ทุกหลายคนเนี่ยโอ้โหปังกันไปครับเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเอ๊ะจะอะไรยังไงนะครับนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะตั้งแต่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วกับการได้รับรางวัลนะครับแล้วก็มหาชนจริงๆนะตอนนี้คือไม่มีที่จะซื้อแล้วแล้วก็เกลี้ยงไปแล้วเกลี้ยงแผงไปแล้วนะครับทุกคนเนาะก็ต้องมารอติดตามกันว่าใครจะโชคดีกับน้องนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ต้องบอกได้ว่า ความที่เป็นขวัญใจมหาชนครับทุกคนหลายคนก็คาดหวัง ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะจะได้รับงานเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์ได้รับงานเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะรับงานรีวิวต่างๆนะทุกคนเนาะในตอนที่เราเนี่ยมีการโหวตให้อย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยได้พูดไปหลายๆคลิปว่าสิ่งที่ตามมาก็จะเป็นงานเหล่านี้แหละนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าตั้งแต่น้องได้รับรางวัลงานพวกนี้ก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับซึ่งในวันที่8เนาะทุกคนน้องก็จะมีการไลฟ์สดผ่าน TikTok นะครับทุกคนก็เป็นแบรนด์กาแฟดังกันเลยทีเดียวนะทุกคนที่หลายคนแชร์กันไปเนาะก็ถือได้ว่าปังมากจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของน้องเลยก็ว่าได้ครับทุกคนเพราะว่า เนาะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็คือเป็นเงินเป็นทองไปหมดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีเนี่ยคือไม่ขาดสายจริงๆเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยได้รับทุกวันนะจากเหล่าบรรดาบ้านฮักบ้านโฮมฮักต่างๆก็คือเปย์สุดฤทธิ์นะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ของฝากด้านหน้าเวทีถือได้ว่าล้นรถตู้กันเลยทีเดียวนะครับนะ ตอนวันที่น้องเนี่ยหลังจากได้รับรางวัลเสร็จนะทุกคนวันนั้นก็คือเป็นวันที่น้องไปแสดงที่กรุงเทพมหานครเนาะทุกคนแล้วก็แฟนคลับ FC ก็เข้าไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็โอ้หลายคนโฟกัสในเรื่องของ 14 มากๆเพราะว่า มันอุ้มอิ่มข่าวกระแสคิดว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าอะไรยังไงครับทุกคนมันติด14ในมาแรงแม้กระทั่งช่องคมชัดลึกเองนะครับก็ขึ้นมา14ช่องสาวน้อยก็14นะครับแล้วก็หลายช่องเลยที่14ในมาแรงครับทุกคนแล้วก็มันทำให้หลายคนเนาะเชื่อมโยงกันนั่นเองครับทุกคนนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเบาๆกันก็แล้วกันนะครับแต่อุ้มอิ่มข่าวกระแสไปหาดูแล้วมันไม่มีเลยนะครับแปลว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสตรงนี้น่าจะได้มาครอบครองกันหมดแล้วนะครับนะถือได้ว่าเกลี้ยงกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ไป ขอนแก่นก็ไม่มีนะครับอยู่โคราชหาแล้วก็ไม่มีนะครับหรือว่าเราไม่มีดวงทางด้านนี้อันนี้เราก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องสู้ต่อไปใช่ไหมครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ทุกคนใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เป็นวันที่รางวัลออกแล้วเนาะ นะหลายคนก็ตอนนี้ก็คือแบบโอ้โห กวาดแล้วกวาดแผงกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่วันนี้แหละเฮงเฮงรวยรวยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนาะเฮงเฮงแล้วก็อย่าลืมมาให้รางวัลน้ำใจน้องด้วยนั่นเองครับก็สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนเมื่อคืนนี้ใครได้ไปดูแบบสดๆบ้างอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับได้นำเสนอเรื่องราวที่น้องเนาะถอดรองเท้าส้นสูงแล้วก็นั่งพับเพียบพูดคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ FC ช่วงเต้ยลานะครับเรียกได้ว่าโมเมนต์นี้น้องทำเป็นประจำนะครับแต่ว่าเราเพิ่งจะได้เห็นในวันเปิดฤดูกาลนี่แหละครับทุกคนเนาะเพราะว่าปกติน้องก็จะไปในเป็นงานมินิคอนเสิร์ตครับทุกคนแล้วเขาเรียกว่าบรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมาแล้วนะซึ่งเห็นหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บนช่องมิมข่าวกระแสค่อนข้างที่จะเยอะว่าคิดถึงโมเมนต์แบบนี้นะครับที่น้องเนี่ยนั่งพับเพียบแล้วก็แจกลายเซ็นทุกคนจะบอกได้ว่าคือหลายคนน่ะเอาแบงค์ธนบัตรไปให้น้องเซ็นใช่ไหมครับ เห็นหลายคนเอาธนบัตรไปให้น้องเซ็นแล้วก็ เอาเสื้อเนาะไปให้น้องเซ็นเยอะมากๆด้านหน้าเวทีนะครับทุกคนเนาะโอ้โหหลายคนปลื้มน้องแล้วก็เรียกได้ว่าเอาไปเป็นของที่แบบเก็บที่ระลึกนะครับแล้วก็ตอนนี้ บอสโจก็ได้เผยแล้วทุกคนว่าสีเบเยอร์ก็กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ brand ambassador ต่างๆหรือพรีเซนเตอร์ต่างๆเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงจะตกลงกันยังไงนะครับสำหรับสีเบเยอร์เนาะซึ่งบอสโจก็ได้มีการพูดบอกเราเมื่อวานนี้นะครับก็ดีใจกับน้องแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยในทุกๆงานที่กำลังจะเข้ามาครับทุกคนเนาะน้องเนี่ยเริ่มติดใจในเรื่องของการไลฟ์สดแล้วนะครับได้มีการไลฟ์สดนะทุกคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะไปช่วยเขา ขายไปช่วยเขาจับรางวัลเป็น iPhone 15 ใช่ไหมครับแล้วก็มีผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มบ้านฮักด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะถือได้ว่าช่วงนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC หลายคนเนี่ยก็ได้โชคกับน้องนั่นเองครับแล้วก็ ในเรื่องของ 14 นะครับทุกคนเนาะเราก็โอ้โหมาแรงจริงๆต้องบอกว่ามาแรงจริงๆในกลุ่มเนี่ยคือแบบคุยกันหนักมากแล้วก็ เรียกว่าหลายคนก็ควานหากันนะครับทุกคนเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีในวันพรุ่งนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะก็วันนี้ มาพูดคุยในเรื่องของการเกลี้ยงแผงนะครับคือไปหาดูแล้วก็ไม่มีนั่นเองครับทุกคนเนาะใครที่ได้ครอบครองไว้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าใครโชคดีนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในคอมเมนต์คลิปวิดีโอต่างๆที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ลงไปนั่นเองครับทุกคนนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับฝากสนับสนุนอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางระมัดระวังนะครับ